บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปที่ ฮุดัยบียะห์นะครับ ซึ่ง ฮุดัยบียะห์เนี่ยก็ มีความสำคัญนะครับ ในหน้าประวัติศาสตร์ของอิสลามนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนนะครับ ของ ประวัติศาสตร์อิสลามนะครับ ฮุดัยบียะห์เนี่ยเป็นตำบลหนึ่งที่อยู่ห่างไปจากมักกะห์นะครับ ก็ห่างไปประมาณ20กว่ากิโลนะครับ แล้วก็ ความสำคัญของฮุดัยบียะห์เนี่ยผมครั้งก่อนนะครับ ก็ได้เกริ่นไปคร่าวๆแล้วนะครับนั่นคือว่า เหตุการณ์ฮุดัยบียะห์เนี่ยเรียกว่าซุลฮุดัยบียะห์นะครับ สนธิสัญญาฮุดัยบียะห์เนี่ยคือเกิดขึ้นนะครับ ในเดือนซุลกออดะห์นะครับปีฮิจเราะห์ศักราชที่6นะครับหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้อพยพไปอยู่ที่มะดีนะห์นะครับเขาได้ประมาณ6ปีนะครับแล้วก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้ฝันนะครับว่าท่านและก็บรรดา ซอฮาบะห์เนี่ยได้เข้าไปยังมัสยิดฮารอมนะครับ และก็ได้ทำอุมเราะห์ได้โกนศีรษะได้ตะฮัลลุลนะครับ ท่านก็เล่าความฝันนี้นะครับให้กับ บรรดามุสลิมินนะครับ แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็ดีใจกันนะครับโดยเฉพาะชาวมุฮาญิรินนะครับซึ่งชาวมุฮาญิรินเนี่ยเป็นชาวมักกะห์นะครับแต่เดิมแล้วก็อพยพไปอยู่ที่มะดีนะห์นะครับ6ปีนะครับที่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้กลับมายังมักกะห์นะครับเขาก็เลยมีความ คิดถึงมักกะห์นะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็ดีใจนะครับเมื่อท่านนบีมุสลิมนะครับ บอกว่าเนี่ยจะมาทำอุมเราะห์นะครับ แล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ได้ มาทำอุมเราะห์นะครับ พร้อมกับชาวมุฮาญิรินชาวอันซอรและก็อาหรับคนอื่นๆคนนะครับ เข้ามาเนี่ยโดยที่ว่าท่านเนี่ยก็ครองอิหรอมนะครับที่มีก่อนนะครับ ซุลฮุลัยฟะห์นะครับ แล้วก็มาทำอุมเราะห์คือโดยที่ว่าไม่ได้มีเจตนาเพื่อที่จะ มาทำสงครามมักกะห์เนี่ยถือว่าเป็นฐานนะครับที่มั่นนะครับของมุชริกีนณตอนนั้นนะครับ ก็เลยมีการส่งคนมาเจรจานะครับ ว่าเนี่ยให้มุสลิมเนี่ยคือกลับไปก่อนนะครับ
เออใช่
มีการเจรจาไปเจรจามานะครับฝ่ายมุชริกีนเนี่ยก็ส่ง
ไปเซียเราไปฮุดัยบียะห์
ทูตนะครับของเขามาหาท่านนบีนะครับแล้วก็
ปกตินี่บางจะไปมัสฮับนี่มีมัสฮับที่อยู่ข้างหน้าอาราบิตะอิสลามีนะ
คือท่านนบีก็บอกว่าท่านไม่ได้มาทำสงครามใดทั้งสิ้นนะมาทำอุมเราะห์อย่างเดียว
ที่อาซารุลกอดีมาของเก่าๆที่เรา
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
ไปตรงนั้น แต่อามาดีเนี่ยเราไม่เคยเข้าไป
ก็พวกมุชริกีนก็กลับไปนะครับทีนี้ก็ ท่านนบีมุสลิมนะครับก็ได้ส่งนะครับท่านอุสมานเนี่ยเข้าไปนะครับ
ทางเดียวกันเนาะ
ส่งท่านอุสมานเข้าไปปุ๊บนะครับ
เดี๋ยว
แล้วก็
ทางนั้นบังต้องพิมพ์ดูก็แล้ว
มีข่าวลือนะครับ
โอเค
ว่าท่านอุสมานเนี่ยถูกฆ่านะครับ มีข่าวลือว่าท่านอุสมานเนี่ยถูกฆ่า พอ มีข่าวลือแบบนั้นนะครับท่านนบีเนี่ยก็คือโกรธนะครับแล้วก็ได้ เรียกรวมบรรดาซอฮาบะห์นะครับแล้วก็ให้มีการบัยอะห์กันนะครับให้สัตยาบันกันนะครับว่า จะสู้ไม่ถอย นะครับ ว่าจะสู้ไม่ถอยนะครับ แล้วก็การ บัยอะห์ครั้งนี้นะครับ อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยได้ทรงพึงพอพระทัยกับพวกเขานะครับบรรดามุสลิมนะครับ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยได้ตรัสในซูเราะห์อัลฟัตห์นะครับละกัดรฎิยัลลอฮุอันมุมินีนะอิซยุบายะอูนะกะตะฮตัชชะญะเราะห์นะครับอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยได้พึงพอใจแล้วนะครับกับบรรดามุมินที่พวกเขาเนี่ยได้ทำสัตยาบันนะครับให้บัยอะห์นะครับใต้ต้นไม้นะครับแต่ต้นไม้ตอนนี้คือโดนตัดไปแล้วนะครับไม่มีที่อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าแต่ก่อนมันมีอยู่นะครับ ก็ สุดท้ายนะครับ เมื่อพวกมุชริกินมักกะเนี่ยเห็นว่าท่านนบีเนี่ยเอาจริงนะครับแล้วมีการทำบัยอะห์กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับว่าจะสู้จนตายนะครับจะสู้ไม่ถอยเนี่ย พวกนี้เนี่ยก็เลยส่งคนเนี่ยมาเจรจา นะครับส่งคนมาเจรจาส่งซุฮัยบิลอัมเนี่ยมาเจรจา นะครับ แล้วก็ ใน สัญญานะครับในส่วนที่สัญญานะครับซุลฮุดัยบียะห์เนี่ยก็คือว่าหลักๆก็คือว่ามี4ข้อนะครับนั่นก็คือว่า บรรดามุสลิมนะครับที่เดินทางจาก มาดีนะห์เนี่ย เพื่อจะมาทำอุมเราะห์เนี่ยเดินทางมาเนี่ย400กว่ากิโลนะครับอีก20กว่ากิโลเนี่ยจะเข้ามักกะฮ์แล้วเนี่ยนะครับ คือบรรดามุสลิมนะครับ ใน ปีนี้ห้ามทำอุมเราะห์ก่อน ให้กลับมาใหม่ปีหน้า นะครับให้กลับมาใหม่ปีหน้าในปีฮิจเราะห์ศักราชที่7นะครับ ซุลฮุดัยบียะห์ในปีที่6นะครับ หนึ่งก็คือว่าให้มุสลิมเนี่ยกลับไปก่อนไม่มีการทำอุมเราะห์ใดๆทั้งสิ้น นะครับแล้วก็เมื่อมาในปีหน้าเนี่ยทำอุมเราะห์ในปีหน้าเนี่ยคืออยู่ได้แค่3วันนะครับอยู่ได้แค่3วันนะครับนี่คือ1นะครับ2ก็คือ หากว่า คนที่ว่าหนีนะครับจากมักกะฮ์นะครับแล้วก็ไปอยู่นะครับกับมุสลิมที่เมืองมะดีนะห์เนี่ย ชาวมุสลิมเนี่ยจะต้องส่งตัวกลับ ส่งตัวกลับคืนสู่มักกะห์นะครับแต่ถ้าหากว่า มีคนจากมะดีนะห์หนีจากมะดีนะห์มาอยู่กับมุชริกีนที่มักกะห์ มุชริกีนเนี่ยจะไม่ส่งตัวกลับ นะครับนี่คือเสียเปรียบนะครับข้อ1ข้อ2เนี่ย แล้วก็ข้อ3เนี่ยก็คือ จะมีการทำสัญญาสงบศึกนะครับกันเป็นเวลา10ปีนะครับจะไม่มีการสู้รบกันเป็นเวลา10ปีนะครับ แล้วก็ ข้อที่4เนี่ยก็คือว่า ชาว อาหรับเนี่ยกลุ่มใดก็แล้วแต่นะครับจะเป็นพันธมิตรกับมุชริกีนมักกะห์ก็ได้หรือจะเป็นพันธมิตรกับมุสลิมที่มะดีนะห์ก็ได้และก็ให้ถือว่า พันธมิตรเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของฝ่ายมุสลิมหรือว่าฝ่ายมุชริกีนนะครับห้ามละเมิดต่อกันนะครับ นี่คือ ชาวมุสลิมนะครับบรรดามุสลิมีนเนี่ย ถือว่า ส่วนที่สัญญาเนี่ยคือเราเสียเปรียบนะครับเราเสียเปรียบก็คือว่าข้อเหมือนข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าห้าม มุสลิมเนี่ยทำอุมเราะห์ก่อนในปีนี้นะครับคือเราเดินทางมาไกลแล้วใช่ไหมเดินทางมา400กว่ากิโลเนี่ยนะครับอีกนิดเดียวจะเข้าทำอุมเราะห์แล้วเนี่ยแต่ไม่ได้เข้า นะครับสองก็คือหากว่า คนที่หนีไปอยู่คนจากมักกะห์หนีไปมะดีนะห์เนี่ยนะครับมุสลิมเนี่ยต้องส่งตัวกลับแต่ว่าถ้าเกิดว่า จากมะดีนะห์หนีมานะครับเข้ามักกะห์เนี่ยมักกะห์เนี่ยไม่ต้องส่งตัวกลับนะครับ ดังนั้นตรงนี้มุสลิม หลายคนนะครับบรรดามุสลิมนะครับโดยส่วนใหญ่นี่คือรับไม่ได้ นะครับกับข้อสนธิสัญญานี้นะครับ แล้วก็ คนที่รับไม่ได้ก็คือท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบ นะครับเข้าไปคุยกับท่านนบีนะครับ บอกท่านนบีว่าท่านเนี่ยไม่ใช่เป็นศาสนทูตหรอกหรือทำไมเนี่ยเราต้องไปยอม ทำไมเราต้องไปยอมพวกนี้ด้วยนะครับนี่มันเสียเปรียบนะครับการทำสนธิสัญญานี้นะครับ สมมติอย่างพูดไปคือเสียเปรียบ นะครับแต่ท่านนบีมุสลิมเนี่ยท่านเนี่ย รู้นะครับแล้วก็มองการไกลว่าการทำสนธิสัญญาเนี่ยนะครับ การที่เราสงบศึกเนี่ยเป็นเวลา10ปีเนี่ยนะครับ มันจะ เป็นผลดีต่ออิสลามในการอะไร ในการที่จะดะวะห์เผยแผ่อิสลามนะครับหากว่ามันมีการทำสงครามกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับแน่นอนว่าการเผยแผ่อิสลามเนี่ย ก็คือย่อมมีอุปสรรคนะครับ ไม่สามารถที่จะเผยแผ่ได้อย่างกว้างขวางและเราก็ได้เห็นนะครับว่าจำนวนมุสลิมเนี่ยก่อน สนธิสัญญาฮุดัยบียะห์เนี่ยมีจำนวนน้อยแต่ว่าพอหลังจากสนธิสัญญาฮุดัยบียะห์เนี่ยชาวมุสลิมเนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนมากนะครับเพราะว่าไม่ต้องกังวลกับการที่ว่าจะต้องมาทำสงครามอยู่ก็คือสามารถที่จะเผยแผ่อิสลามเนี่ยให้ชาวเผ่าอาหรับต่างๆเนี่ยได้ เข้าใจได้รู้ถึงสัจธรรมนะครับเนี่ยเป็นผลดีนะครับเมื่อ ท่านนบีเนี่ยคือพอมีสนธิสัญญาเนี่ยคือท่านนบีเนี่ย เอาเลยนะครับถึงแม้ว่าบางข้อเหมือนกับว่าจะดูเสียเปรียบนะครับ แต่ว่าในท้ายที่สุดนะครับในท้ายที่สุดเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นผลดีกับมุสลิมหมดเลยนะครับเหมือนที่อัลเลาะห์ตะอาลานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยก็ได้ประทานนะครับระหว่างที่เดินทางกลับนะครับซูเราะห์อัลฟัตห์นะครับอินนาฟะตะฮนาละกะฟัตฮัมมุบีนานะครับแต่จริงๆเราได้ประทานชัยชนะกับเจ้าซึ่งเป็นชัยชนะที่ชัดแจ้งนะครับเนี่ยส่วนที่สัญญาเนี่ยนะครับที่มีการทำที่ฮุดัยบียะห์เนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะที่ชัดแจ้งเลยนะครับ เพราะว่ามุสลิมเนี่ยสามารถที่จะ อะไรในท้ายที่สุดเนี่ย คนที่ผิดสัญญาเองนะครับก็คือพวกมุชริกีนนะครับ ที่พวกเขาเนี่ยไปผิดละเมิดสัญญาในข้อไหนที่ผม ได้บอกไปในตอนที่ไปยะรอนะครับในการที่เป็นเหตุผลทำให้มุสลิมเนี่ยสามารถกลับมาพิชิตเมืองมักกะฮ์ได้ภายหลังจากซุลฮุดัยบียะห์หรือว่าสนธิสัญญาฮุดัยบียะห์เนี่ยเพียงแค่2ปีนะครับมุสลิมเนี่ยก็สามารถกลับมายึดเมืองมักกะฮ์ได้นะครับนั่นคือว่า เขาเนี่ยได้ ละเมิดนะครับ ในข้อไหน ในข้อที่ ชาวอาหรับ ที่ว่าจะทำสงครามชาวอาหรับที่จะเป็นพันธมิตรกับฝ่ายใดเนี่ยก็ให้ถือว่าชาวอาหรับที่เป็นพันธมิตรเนี่ยกับมุชริกีนหรือมุสลิมเนี่ยนะครับก็ให้ถือว่าเป็นฝ่ายนั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ย เผ่า บะนูบักเนี่ยนะครับเป็นพันธมิตรกับพวกมุชริกีนกุเรชนะครับแล้วก็เผ่าคูซาอะห์เนี่ยนะครับเป็นพันธมิตรกับมุสลิม นะครับที่มะดีนะห์นะครับทีนี้เหตุการณ์มันก็คือว่าเผ่าบะนูบักเนี่ย ไปฆ่านะครับชาวเผ่าคูซาอะห์แล้วก็ มีพวกมุชริกีนมักกะห์เนี่ย ร่วมส่งอาวุธร่วมฆ่าชาวคูซาอะห์ร่วมกับบะนูบักด้วยนะครับ อย่างนั้นเนี่ยชาวคูซาอะห์ที่เป็นพันธมิตรของท่านนบีเนี่ยก็เลย ไปบอกนะครับ ไปขอความช่วยเหลือจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มะดีนะห์นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็เลยยกทัพมานะครับแล้วก็สามารถที่จะพิชิตนะครับเมืองมักกะห์ได้นะครับในฮิจเราะห์ศักราชที่8นะครับหลังจากที่ มีการทำสัญญาซุลฮุดัยบียะห์นะครับ ก็นี่คือประวัติศาสตร์คร่าวๆนะครับที่เราเนี่ยจะได้นะครับ จากอะไร การทำสนธิสัญญานะครับ ฮุดัยบียะห์นะครับตัวนี้เนี่ยก็มีข้อคิดบทเรียนมากมายนะครับ แล้วก็ตอนนั้นตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ได้ หลังจากที่มีการทำสัญญาครั้งนี้ ที่บอกว่าท่านอุมัรเนี่ยไม่พอใจอย่างมากเนี่ยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพออายะห์เนี่ยถูกประทานลงมานะครับอินนาฟะตะฮ์นาละกะฟัตฮัมมุบีนะนะครับ ท่านนบีเนี่ยก็ได้เรียกนะครับให้ท่านอุมัรได้ฟังนะครับอายะห์นี้นะครับท่านอุมัรก็ดีใจนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยท่านอุมัรเนี่ยก็บอกว่า ฉันเนี่ยทำ อามานนะครับความดีทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะลบล้างความผิดนะครับเพื่อที่จะลบล้างความผิดที่เคยพูดเหมือนกับว่าแข็งกร้าวกับท่านนบีนะครับตอนที่ ซุลฮุดัยบียะห์ตรงนี้นะครับตลอดชีวิตของท่านเนี่ยพยายามทำความดีทุกอย่างเพื่อที่จะลบล้างความผิดตรงนี้นะครับที่ท่านพูดแข็งกร้าวกับท่านนบีตอนนั้นที่ว่าท่าน รู้สึกรับไม่ได้กับสนธิสัญญาตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ใน หะดีษนะครับก็มีหากว่าเราเนี่ยทำในสิ่งที่มันไม่ดีก็ให้เราเนี่ยทำสิ่งที่มันดีงามเนี่ย ลบล้างนะครับความไม่ดีนะครับ ท่านนบีกล่าวว่าอิตตะกิลลาฮะอิซุมากุนตะวะอัตบิซัยยะตันฮะซะนะตะตัมฮุฮะวะคอลิกินนัสบิคุลุกินฮะซันนะครับท่านนบีว่า จงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ณที่ใดนะครับ แล้วก็จงทำความดีนะครับติดตามความชั่วเพื่อที่ความชั่วเพื่อที่ความดีนั้นมันจะไปลบล้างความชั่วนะครับ แล้วก็จงปฏิบัตินะครับกับเพื่อนมนุษย์นะครับด้วยกับมารยาทที่ดีงาม นะครับนี่คือ เหตุการณ์นะครับของฮุดัยบียะห์นะครับก็หวังว่าพี่น้องนะครับก็จะ ได้รับนะครับเกร็ดความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ข้อคิดนะครับจากสนธิสัญญานี้นะครับและเดี๋ยวเนี่ยเราก็จะไปสู่นะครับสถานที่ฮุดัยบียะห์นะครับที่มีการทำสนธิสัญญาตรงนั้นนะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะเนียดนะครับทำอุมเราะห์ก็สามารถที่จะเนียดตรงนั้นได้นะครับผม ตอนนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ โอเคครับ อัลลอฮ์ญะซากัลลอฮ์